สวัสดีครับพี่น้อง ที่น่ารักสุผู้สุคนมาพ้อกันอากาศยามแลง ตอนนี้ก็จะเข้า6 โมงแลงเนาะล่ะเนาะ
ยังไม่ถึงค่ะ
5 โมงกว่า <laughs> จะทำอะไรกินครับ
สวัสดีค่ะ แม่ม่านหิวเข่าว
อ๋อ
แม่ม่านจะปิ้งปลากินเข่าว
เบ้ยปานสะพอไปตึงไม้คือเอาแต่ละ อ๋อไฟผมพี่น้อง ปิ้งเข้าไปเลย สะพอไปตึงไม้แต่ละ
พอเพิ่นตึกมาเพิ่น ตึกมาเพิ่นเลยอัน ให้มันแบ่งมากิน มันก็เลยโอเคหิวข้าวพอดีเลย
ครับ นี่กุ้งบวมเลยพี่น้อง อ๋อพี่น้อง
ชแวบชแวบปลามัน หิวเข่าว กินข้าวแต่เมื่อเช้านี่ หิวข้าวหันตัวบาท ใกล้แล้วอุ้ยปลามันให้ ปลาธรรมชาตินะจ้าปลาในคลอง
มาพี่น้องเรียบร้อย มากินน้ำนองมัน ผักเอาก็ แตง ตั้งกล้องกินกันเลยเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ สวัสดีเป็นทางการจ้ะค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน มาได้จ้ะมากินปิ้งปลาน้ำมนต์ สดๆจากบ่อจากคลอง
กุ้ง
ท่านพ่อเอามาให้นะจ๊ะ ท่านพ่อแหลม <laughs> พ่อปูเด้อค่ะพ่อปู
กินก่อน
ของพ่อปูเด้อเอามาให้ ไปบ้านแฮผู้เดียว ละม่อนมึงจะเอาปลาไปย่างบ่ บอกว่าเอาจ้า
บ่ไปกินทุเรียนอิ่มอั่งมั่ง
กินทุเรียนสองหน่วย มันหิวข้าวมันจะกินไข่มัน แซ่บ กระดาษไม่ช่วยเปลือง หิวข้าว ปลานี่บ่คาวเด้อจ้ามันเป็นปลาน้ำเค็ม ปลาคางดำเขาเรียกปลาคางดำ ปลาผสม ปลาหมอเทศกับปลามันผสมกัน แบบ พริกปิ้งปลาหามันเด้อมันแม่นมันใหม่ละบ่น่ะ ทอดกระแซบแกงกระแซบแกงใส่น้ำไม่ส้มกระแซบ แกงส้มก็อร่อย กินของอร่อยอร่อย จากธรรมชาติ อยากกินปลาไม่ต้องซื้อก็ได้ ท่านพ่อวานให้โลด <laughs> ท่านพ่อบ่าวเพชร กระปูมันนี่แหละ ช่วงนี้เพิ่นไม่ได้ออกคลิปนั่นด้วยพี่น้องเพิ่นยากเวียกยากงานแล้ว อยากอายกล้องนำเพิ่นปะ พอแล้วอยากอายกล้องเพิ่นนะ กินข้าวยาก ก็เลยบ่อยากฝืนใจเรา กินกุ้งอันนี้กุ้ง กุ้งย่างกุ้งเผา ย่างแห้งแล้วก็ติด แกะยาก ปลาอร่อยกว่ากุ้ง ไข่เต็มท้องเลย โอ้ เนี่ยอยากได้แต่แบบนี้แล้วคั่วแต่ไข่มันนะ เอาไปมกกินพี่น้องเอ้ย ไข่มันแซ่บมันหมักกินไข่ป่า อร่อย
แซ่บบ่นะ
แซ่บจ้ะ ไม่จะแม่ไข่
สวัสดีครับ <laughs> พี่น้อง <laughs> กองเข่าเพิ่น เอาไปอิ่มแล้ว ขนาดเจ็ดชู ยิ่งฮ้อนยิ่งใส่เปลืองเนาะล่ะเนาะ
เมียนดีๆบักแดงน้อยจะไปกัด
โอ้ย
โทษมันบ่ได้เด้มันบ่รู้เรื่อง
แม่น
แดงน้อย
เพิ่นไปนั่งอันซ่อมเบิ่งเขาเจ้าหมาเขาเจ้าเห่ากัน
คือเพิ่นมาวนมาอ่นเนี่ย
อิ่มแล้ว
อากาศมันร้อนขนาดบักแดงน้อยมันยังบ่อยากเข้า
บ่าวเบกก็มาเลี้ยงหมดละ 2-3 ทุ่มหมดละนี่หาเฮ็ดกินกันอยาก มันอยากบ่พร้อมกันพี่น้อง ผู้ใดอยากก็กินก่อนอยากพร้อมกันก็กินนำกันเนาะล่ะ
อยากทันตีกินทุเรียนนะ
<laughs> บ่าวเวทกินทุเรียนลงไว้ช่องสาวลาวบ่าวอีสาน เอาบ่ปิ้งปลาสุกแล้วเด้
เอาออกจากไฟไว้
อิหยังติดนี่ ทางหัว
ก็แล้วแต่สิติด <laughs> ก็สิปูปลานี่แหละติดปากติดคอกันแหละ คุณ
8 นาทีเลย
งามเลย
เอาล่ะ
ปิ้งปลากินต้องกินกับสมผักสมผักมันเขาจะเป็นมื้ออื่นคุณ กุ้งไม่อร่อยเหมือนปลาเลย ปลาแซ่บกว่า แข็งจะแข็ง
อยากว่าเพิ่นอาหารทะเลบ่เบ็ดมักปูม้าเด้อ ปูม้าตำนี่แซ่บ
เมื่อก่อนน่ะมักกินอยู่กุ้งเดี๋ยวนี้มันกินดูหลายมันละเบื่อ เบื่อคัก แต่ก็กิน
ยังไง
แซ่บ กินไปหลายๆกินจนอิ่มเลยกินไปหลายๆบันไดดอก ฮะ เจอไข่แล้วพี่น้องจ๋า ปลาล็อตนี้ไข่มันเยอะมากเลย กินแต่ไข่กินแต่ไข่ แซ่บแซ่บ จิ้ม จิ้มก็จิ้มไปหลายมันเผ็ดแจ่วค่ะล่ะ มักพริกอะไรก็เผ็ดเผ็ด
เอาอิ่มยังบัดนี้ อิ่มก็ลาพี่ลาน้องก่อน
นี่แม่กินได้สำนี่แหละ กินโชว์ซื่อๆ
<laughs> บ่าวเพชรกัน อิ่มทุเรียนพี่น้อง
บ่แม่นกินโชว์เลยนี่หิวแต่ว่ามันน่ะกินบ่ได้หลาย คือพี่น้องเพิ่นว่านะกินน้อยๆหมอเพิ่นก็บอกมันอยู่กินน้อยๆเพราะว่าคนท้องมันสิหิวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกระยะระยะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจที่คอยติดตามมนตลอดไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกด Subscribe เบมกดให้มนนำเด้อบ๊ายบาย
ตีละข้างน้ำ
จ้า